ครับเดี๋ยวนี้เรามาอยู่ที่ชะอำวิลล่าทุกคนครับเราก็มาถึงแล้วก็เล่นน้ำทุกคนนะมาเล่นสไลเดอร์แล้วก็สระน้ำทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าสไลเดอร์อะไรมันจะแรงกว่ากันครับระหว่างเสื้อชูชีพนะแล้วก็เตะพวกนี้ครับแล้วก็ตัวเปล่านะทุกคนนะนี่ครับ ลองใส่เสื้อชูชีพครับทุกคนเอาเลย เดี๋ยวไปดูนะว่าอะไรมันจะแรงกว่ากันครับทุกคน
Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. My silence, my silence is in your arms. When the world gives heavy burdens, I can bear a thousand tons. On your shoulder, on your shoulder, I can reach an endless sky. Feels like paradise. Two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is.
เฮียขันใหญ่เว้ย
เราจะไปทะเลกันแต่เช้าครับทุกคนนี่ครับหลังจากพักผ่อนมาเต็มที่แล้วทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ ชะอำนะครับทุกคนนะเราจะไปที่หาดกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในหาดว่าจะ สนุกสนานขนาดไหนนะว่าเราจะเล่นอะไรในหาดจะเล่นทุกอย่างเลยนะที่มีนะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันนะ
เดี๋ยวอันดับแรก
ไม่ไม่เราเรานั่งรถ วี ไอ พี ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่คือ วี ไอ พี เปิดประทุนครับทุกคนดูครับนี่ครับผมก็เมื่อยมาแล้วทุกคนครับชั่วโมงละ
นี่ดูดิเออ รถ วี ไอ พี ครับ
แล้วนี่เราจะเล่นทุกอย่างที่หาดอันดับแรกเราจะได้มีแรงนะผมจะขอเล่นม้าก่อนนะครับ คือผมจะขี่ม้า
เออ
อันดับแรกผมจะขี่ม้าให้รอบทะเลก่อนแล้วผมก็จะกลับมาเล่นที่เหลือแต่อันดับแรกผมขอขอเล่นม้าก่อนนะครับ
ขอเล่นม้าก่อนโอเค
เล่นม้าก่อน เพราะว่าจะได้มีแรง
คนนี้เล่นน้ำทะเลก่อน
ครับผม
คนนี้เล่นม้าก่อน คนนี้เล่นอะไรครับ
เล่าครับ
เล่นน้ำ เล่นน้ำ
Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how
นี่ก็ฝนตกนะครับทุกคนทุกคนโอ้โห เป็นการเที่ยวทะเลที่ชุ่มฉ่ำมากครับทุกคนนี่ครับเดี๋ยวไปดูนะที่นั่งจะเป็นยังไงครับทุกคน ไป นี่ก็เจอครับกำลังขนของทุกคน เดี๋ยวไปดูนะว่าบรรยากาศในฝนตกจะเป็นไงครับทุกคน อืม
ของเก่าตอนที่อยู่ในโกดัง
อันนี้เราแฉะไปหมดแล้วครับทุกคน
บอกว่าเก็บของไก่แม้เอาไปไว้ในโกดัง
นี่ครับทุกคนนะ โห บรรยากาศเป็นไงบ้างครับทุกคนดู โอ้ยก็มาครับเติมพลังกันก่อนครับทุกคนนี่ครับ ไปแล้วทุกคนมีทรายครับฝนก็ตกชุ่มฉ่ำเหลือเกินครับ โอ้โห ไปโอ้โหทุกคนดูไม่เคยเห็นเลยทุกคนดูดิครับไม่เคยเห็นเลยครับ ไอ้ฝั่งเท้าหน่อยเปียกเลย โอ้ เท้านี้เราจะได้สะอาด
เท้ากูล่ะไอ้นี่ สีแดงสีน้ำเงินสีแดง
เดี๋ยวหูสายนุ่มดีว่ะ
เนี่ยเอาเนี่ยไว้คนละอันใช่ป่ะ
โอ้ฝนตกตกก็มีคนมาเล่นแบบเต็มมากทุกคนไม่อยากจะเชื่อดูดิครับ ดูดิครับดูดิครับ นี่ครับ โอ้ดูหาด คุณผู้ชมทุกคนครับบรรยากาศใช้ได้มากครับ อืมดูดิดูดิ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ เดี๋ยวมาดูครับนี่ก็คือแบบว่าเป็นเจ้าของชายหาดหรือเปล่าครับ
มาดูหลานครับ
มาดูหลานๆครับทุกคนนะครับคนนี้ครับโอ้โหใจถึงมากครับโอ้โหผม นู่นเขาเรียกอะไรครับผมอยากเล่นนู่นมากครับ
บานาน่าโบ๊ท
บานาโบ๊ทใช่ไหมครับโอ้โหอยากเล่นนั่นเลยอ่ะนั่นเลยอ่ะ นั่นเลยอยากเล่นนั่นเลยอ่ะทุกคนอยากเล่นเลยอ่ะ นี่ครับ ว้าวใส่ชุดว่ายน้ำด้วยโอ้ บรรยากาศดีมากครับนี่ครับทุกคนครับเราก็มาชมปลากระเบนครับทุกคน ครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นเรือบานาน่าโบ๊ทครับทุกคนนะครับโอ้โหนะฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe รถ channel ครับทุกคนนะ เราก็มาผ่อนคลายครับทุกคนอาจจะไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคนนี่ครับ ก็มีสาวๆอยู่นู้นครับทุกคนครับสองคนครับนี่ก็เรียกเราไม่ลงมาครับทุกคนนี่ครับไป
ครับ
โอ้ไปดูแล้ว
เดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนก่อนที่เราจะลงเรือยางมีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับครั้งแรกที่เราประสบการณ์ครับทุกคนครับ
โอเค
มันจะตื่นเต้นนิดหน่อยครับครับผมมาสัมภาษณ์
ครับพี่แต่เป็นไงครับความรู้สึก
โอ้โหตอนนี้เสียวแล้วครับ
เสียวแล้วเสียวแล้วครับเสียวแล้ว
แวบ
อ่ะความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
ไม่ผ่านเลย
ไม่ไม่เป็นไรเติมมาแล้ว
อ่ะเติมไปแล้วนะครับ
ใจมันสู้
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ปกติจะเล่นที่แบบโดดสูงครับวันนี้เล่นต่ำก็ไม่เท่าไหร่ครับ
แล้วที่ถามจะกินนมหรือยังเมื่อคืนนี้
นี่นี่สัมภาษณ์นี่นี่
อ่ะเขารู้สึกเป็นไงครับคุณยศ
เต้นครับ
ตื่นเต้นนะครับเออเหมือนแพไหมเหมือนแพแพที่เรานั่งไหม
น่าจะมันกว่าครับ
น่าจะมันกว่านะครับเอาแล้วครับ เดี๋ยวจะสอบถามความรู้สึกหน่อยที่เราจะลงแพยางแล้วมีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากนะครับ เราคิดว่าครั้งนี้ที่เราไปเราจะได้กลับขึ้นฝั่งไหม
ก็เนี่ยใจ ขึ้นนะขึ้นอยู่แล้วแต่กลัวครับกลัวเพราะว่าเราไม่เคยเล่นเลย
อืม
มันก็ครั้งแรกในชีวิตเรา
สีหน้าไม่ค่อยดีนะเราเนี่ย โอเคโอเค
กำลังใจด้วยครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ครับ